สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับการ Review ตัวละครกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ผมมังกี้ชูนแล้วก็ไก่โต้งนะครับ
ครับตอนนี้เวลากี่โมงครับ
ตีหนึ่งกว่าแล้ว <laughs> บอกเวลาเขาทำไมหรอ วันนี้
ง่วงครับ
นี้เราจะมา Review ตัวละครที่มีชื่อว่ากอมเจนั่นเองนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวละครธรรมดานะผมตัวละคร normal นะ สามารถใช้เปโซนะผมในการเช่าหรือซื้อมาเล่นลองดูได้นะ
เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเท่เลยนะ
ใช่ ถือกระบี่ และไอ้กระบี่เขาเนี่ยเขาชักมาหรือยังมันเหมือนมีกระบี่ข้างหลังกระบี่เนี่ย
เป็น
เกียร์
เป็นใช่ใช่เกียร์หลัง
เดี๋ยวดู Basic การโจมตีของเขาครับผมที่สามารถฟันได้สามครั้งนะครับ เอาแบบไม่มีไม่มีกระบี่อยู่ข้างหลังก่อน ไม่มี passive ฟันทางว่าจะเป็นฟันแบบกึ่งจุกฟันอย่างต่อเนื่อง สามารถจำแมนเซิลได้นะครับผม ในการฟันครั้งที่สามนะ ซึ่งมันสามารถ combo กับการกระโดดแล้วก็กด dash ได้นะเนี่ยอย่าความไม่คุณสู้นั่งลงนะ จำแมนเซิลได้ในทีที่สามครั้งเดียวนะผม ฟันครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนี้จำแมนเซิลไม่ได้นะฮะ แล้วก็ฟันตัวที่นั่งอยู่ไม่ได้นะครับ
ตัวที่นั่งอยู่มันต่อไม่ลอย
ใช่มันมันฟันไม่ให้ลอยได้นะ มาดูที่ passive กันก่อนเลยนะผม passive เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดหนึ่งร้อยด้วยกันนะสูงสุด เกรดมันจะขึ้นเรื่อยๆนะผมวิ่งก็ขึ้นนะ แต่ยกเว้นฟันกันหรือกระโดดเนี่ยจะไม่ขึ้นนะ เฉพาะเดินกับอยู่ที่แล้วก็วิ่งนะ เมื่อมันครบร้อยแล้วเนี่ยถ้าเราอยู่กับที่เนี่ยถ้าเดินเนี่ยมันยังไม่แปลงร่างครับเอ้ยมันยังไม่มีกระบี่ข้างหลัง แต่ถ้าหยุดปุ๊บมันจะมีกระบี่มาครับทั้งหมดด้วยกันห้าเล่มด้วยกันนะ กระบี่นี้ไม่ทำอะไรก็คือกระบี่นี้มันจะเสริมการโจมตีของเรานะครับผม อย่างเช่นไอการฟันปกติใช่ไหม เมื่อกี้เนี้ยที่เราฟันมันจะเป็นการปล่อยกระบี่ออกไปด้วยนะครับ เนี่ยผมสามครั้ง เนี่ย ถ้าโดนถ้าโดนครั้งที่สามนี่จะลอย เนี่ย ฟันครั้ง
กันได้นะ
ที่ห้าใช้ห้าเกตนะครับผม นะครับกัน ครับผมแต่ว่าแต่ว่ามันมันมาข้างหลังไงกระบี่อ่ะมันลอยแล้วก็กลับมาข้างหลัง
ใช่
นะครับผม ซึ่งกันยากมากผมถ้ามีกระบี่อยู่ด้วยนะ
ต้องใช้พวกสายเวทกันนะ
ใช่ มาดูที่การกดดีค้างครับผม ถ้าดีค้างแบบไม่มีกระบี่ข้างหลังเนี่ย เอาเอาแบบดีค้างแบบไม่มีเกจแล้วกันสั้นๆดีค้างแบบไม่มีเกจเนี่ยก็คือจะเป็นการ เนี่ยครับ ปล่อยดาบไอฟันคู่ต่อสู้ประมาณ สี่ฮิต เนี่ยสี่ฮิตซึ่งสามารถกันได้ด้วยใช่ไหมครับ เอออันนี้แบบมีกระบี่ <laughs> แบบมีเกจ เนี่ยครับกันได้ด้วยนะ ซึ่งแค่กดดีค้างนะกดดีค้างปุ๊บแค่นี้พอมันก็ไปฟันของมันเองนะ เหมือนเราดีค้างหนึ่งทีเราเราฟันถึงสี่ฮิตด้วยกันนะครับ แต่ต่อไปมาดูที่การมีเกจบ้างครับถ้าดีค้างไปมีเกจเนี่ยจะใช้ทั้งหมดยี่สิบด้วยกันนะผมต่อการใช้หนึ่งครั้ง อันนี้จะเสกกระบี่ออกไปครับ อันนี้ดีค้างหนึ่งครั้งนะถ้าเราไม่กดดีย้ำๆต่อเนี่ยมันจะเป็นแค่การปล่อยออกไปเฉยๆเนี่ย แต่ถ้าเรากดดีย้ำๆ
เก็บไปหนึ่ง
เป็นฟันการฟันแบบรัวๆเลยนะ ซึ่งข้อดีของมันคือมีโดนโลหลายตัวด้วยนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวคุณมาตรงนี้มาตรงอาจารย์เค เดี๋ยวคู่ต่อสู้หลายคนด้วยนะครับ เนี่ย ซึ่งเวลา
อันนี้ค่อนข้างโกงนะโกงเลยนะ
เวลาเรากดดีค้างปุ๊บมันจะมีกระบี่ติดอยู่ที่ตัวคู่ต่อสู้ครับ เนี่ยจะมีกระบี่ติด
เหมือนเป็น ล็อกเป้าใช่ปะ
ใช่คล้ายๆกับล็อกเป้า เนี่ยครับจะมีกระบี่ติด ถ้าเรากดดีค้างอีกครั้งนึงเนี่ยย้ำๆเนี่ยมันก็จะ ถ้ามีคู่คู่ต่อสู้ที่ติดกระบี่อยู่เนี่ยถ้าเรากดดีค้างย้ำๆมันก็จะ กระเด็นเอ้ยมันจะฟันคู่ต่อสู้นะ จะใช้เมื่อยี่สิบได้จะใช้เมื่อต่อ <laughs> จะใช้ได้ต่อเมื่อมีเกรดทั้งหมดยี่สิบด้วยกันนะ ถ้ามีน้อยกว่านั้นนี่จะใช้ไม่ได้นะผมสำหรับดีค้าง สักครู่นะ นี่ครับผมปึ๊บ นี่ฮะ ตัวที่นอนอยู่ก็โดนด้วยนะครับ เฮ้ยตัวที่นั่งอยู่สินะตัวที่นั่งอยู่ก็โดนเนี่ย แต่ถ้าตัวที่นอนอยู่จะไม่โดนนะครับ ตัวที่นอนอยู่จะไม่โดนนะเฉพาะตัวที่นั่งกับตัวที่ยืนนะแล้วก็ตัวที่ลอยอยู่นะ แล้วก็ลืมพูดถึงเรื่องนี่ครับ ปกติ สามารถโจมตีต่อเนื่องได้นะถ้าเรามีถ้าเรามีเกจนะฮะ ตีต่อแบบได้ยาวมากอ่ะประมาณสามเกือบสามสิบฮิตเลยนะ ถ้ามีเกจ
ดูเลือดนะเลือดไปเลยอะ
ต่อไปมาดูที่การแดะแท็กครับผม
อย่างนี้ก็ได้ไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้
นะครับ ปุ๊บปุ๊บ
อ่ะพลาดพลาด
หมดแล้วเกจหมดแล้วครับ นะ โอ้โหเนี่ยครับไม่ไม่ได้ไม่ได้ล้มเลยนะ เดี๋ยวต่อไปมาดูที่การได้แท็กผมการวิ่งโจมตีจะสามารถวิ่งโจมตีได้สองครั้งนะ เป็นการฟันในทีที่สองจะเป็นการฟันคู่ต่อสู้ให้ลอยขึ้นไปนะ เนี่ยครับ สามารถจำมันแคนเซิลได้ทั้งสองทั้งสองทั้งสองครั้งเลยนะ ครั้งแรก สามารถจำแคนเซิลได้ทั้งสองครั้งเลยนะ ซึ่งถ้าเรามีเกจเนี่ย ครั้งแรกจะใช้ทั้งหมดห้าเกจด้วยกันนะผมครั้งที่สองจะใช้ทั้งหมดสิบนะ สักครู่นะ ถ้าครั้งแรกเราใช้แบบมีเกจเนี่ยแล้วเราไม่ฟันต่อครั้งที่สองเนี่ยจะทำให้คู่สู้นั่งลงนะ เนี่ยผม มันจะเสริมกับดาบอะ ฟันหนึ่งครั้งแล้วก็ดาบปล่อยไปหนึ่งครั้งเนี่ยครับ เนี่ยมันจะทำให้คู่สู้นั่งลงนะ
กันอยู่ปะ มันทะลุหลังปะ นี่โดนอยู่นิดนึง
เนี่ย <laughs> มันจะรู้หลังเลยนะกลับมานะ ส่วนครั้งที่สองใช้หมดสิบด้วยกันนะครับ เนี่ยครับผม เนี่ยไอ้สองนี้จะปล่อยออกไปสองเล่ม
กันตัวนอนได้ปะไอตัวนั่งอยู่อะ
อ่าฟาตัวนั่งอยู่ด้วยนะครับสำหรับการได้แท็ก เอ้ย <laughs> ไม่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวคุณลองครับ ได้แท็กครั้งเดียวปุ๊บให้นั่งก่อน
เอาแบบว่ามีกระดาษไหม อ๋ออ๋อ ยังไงวะ
เออ ผมทำเองดีกว่า นั่งอยู่ใช่ไหม เนี่ยผมสามารถแดแท็ก ใส่ตัวที่นั่งอยู่ได้นะ ปกติก็ใช้ได้นะ นะครับผม แบบไม่มีเกจก็ฟันได้นะ ต่อไปครับผมแดแท็กรูปแบบต่อไปคือแดแท็กแล้วกดดีค้างครับผม จะเป็นการหมุนตัวเตะคู่ต่อสู้สี่ครั้งด้วยกันนะ เนี่ย ผมชอบมากเลยมันเท่มากหมุน อันนี้ไม่ฟันนะวิ่งไปหมุนเตะ เนี่ยสามารถกันได้นะครับผม สามารถจำแคนเซิลได้นะ เนี่ยสามารถจำแคนเซิลได้ ซึ่งถ้ามีเกจเนี่ยมันจะเป็นมันจะ มีกระบี่เสริม damage เข้าไปอีกหนึ่งที เนี่ยครับผมจิ้มไปตอนลอยกลางอากาศ ซึ่งสามารถจำแคนเซิลได้ตอนที่จิ้มได้ด้วยนะ
กันได้ปะ ดาบพุ่งจากพื้นอะ
ไหนลองครับ มันมันมันพุ่งไปเกินเกินหลังอะ <laughs> ไม่โดนนะ เรามาดูที่การกระโดดโจมตีครับผมตัวนี้สามารถกระโดดได้สองครั้งนะนี่ครับ แล้วก็กระโดดโจมตีได้สองครั้งเช่นเดียวกัน นะครับเป็นการฟันคู่ต่อสู้สองครั้ง ถ้าโดนครั้งแรกเนี่ยคู่ต่อสู้จะที่ยืนอยู่เนี่ย จะลอยนี่ครับ แต่โดนครั้งที่สองนี่จะเป็น จุกแทน เนี่ยผมจะกึ่งจุกแทนนะครั้งที่สองนะ ถ้าเรามีเกจเนี่ยมันจะเป็นการปล่อยกระบี่ออกไปเนี่ย สองครั้งเช่นเดียวกัน ถ้าโดนครั้งที่สองนี้จะลอยเอ้ยจะล้มลง นะผม ครั้งที่สองนะใช้ทั้งหมดครั้งละห้านะเกจสำหรับการกระโดดโจมตี ต่อไปไปดูการกระโดดการกระโดดโจมตีด้วยต่อไปครับผมก็คือการกระโดดแล้วกด dash ครับ เป็นพุ่งพุ่งเข้าไป ระยะค่อนข้างไกลนะสำหรับการพุ่งแทงของเขา เนี่ย แต่ว่ากระโดดสองครั้งนี่จะพุ่งไม่ได้นะ นี่กระโดดสองครั้งมันจะพุ่งไม่ได้ กระโดดสองจะกระโดดสองครั้งจะฟันได้อย่างเดียวนะ แล้วก็ถ้าเกิดมีเกจเนี่ยเนี่ยคุณมีเกจแล้วพุ่งผมครับ มันจะเป็นการปล่อยไม่ดาบไปทำให้ทำให้คู่สู้นั่งลงด้วยนะ เหมือนโดนสองฮิตอะ เนี่ยผม ดาบจะวกกลับมาแทง ไหนลองกัน เนี่ยกันก็โดนข้างหลัง นี่ฮะ ต่อไปเป็นการกระโดดโจมตีแล้วคือการกระโดดแล้วกดดีค้างครับผม เป็นการปากระบี่ สามารถปาใส่ตัวที่นอนอยู่ได้ด้วยนี่ แต่ถ้ามีเกจอาจจะเป็นปลาหลายเล่มหน่อยนะ ครับ นี่ใช้ทั้งหมดสิบเกจด้วยกัน
ใช่ครับ
สามารถผสมก็ได้นะระหว่างการกระโดดโจมตีปกติกับการกระโดดปา หรือการกระโดดดีค้างนะครับผมเนี่ย โจมตีปกติหนึ่งครั้งแล้วก็ดีค้างปา กระบี่ออกไป เนี่ย โอเคมีมีคนพบเพิ่มเติมครับผมจากคุณไก่โต้งนะฮะ ก็คือเวลาเรากดกระโดดเนี่ยเวลาเรากดแดชเนี่ยเราสามารถกดดีค้างเพื่อปล่อยดาบไปได้ด้วยนะ ครับผม จะให้เราพุ่งไปได้ไกลยิ่งขึ้นกว่าเดิม
มันมีเกตก็เป็นดาบพุ่งหลายอันเลย
ใช่ มีเกต โอ้ พุ่งได้ไกลมาก แต่ต้องกดเร็วๆหน่อยนะ กดได้แล้วดีค้างเลยนะ เป็นการค้นพบเพิ่มเติมของคุณไก่โต้งนะฮะ โอเคครับผม เรามาดูที่การ counter attack ครับผม แบบไม่มีเกจก่อน เนี่ยจะเป็นการถอยหลังเข้าไปนิดนึง แล้วก็ปากระบี่ใส่คู่ต่อสู้ให้มึนนะ นี่กันได้ด้วย ซึ่งถ้ามีเกจเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะ
เหมือนกันเลยปะเหมือนจะเหมือนกัน ไม่เสียเกรดเลย
นะครับผมเหมือนกัน ซึ่งเวลาเรา counter attack เนี่ย เวลาคู่ต่อสู้มึนเนี่ย เราสามารถ dash attack dash attack ใส่คู่ต่อสู้ก็ได้นะ อันนี้ฟันปกตินะ ฟันปกติถ้ามีเกจเนี่ยจะฟันตัวที่นั่งอยู่ได้นะ แต่ถ้าไม่มีเกจนี่จะฟันแล้วมันจะล้มลงไป สามารถ dash attack ได้นะครับผมสำหรับคู่ต่อสู้ที่มึนอยู่ เรามาดูที่ skill กันเลยครับผม skill แรกนะผม skill หลัง skill หลังหรือ skill ไอ้ดาบข้างหลังเนี่ย จะเป็นการเสกมีดดาบออกมาครับป้องกันรอบตัว เนี่ย คู่ต่อสู้ที่โดนกระบี่เนี่ย ทำไมชอบพูดเรียกว่ามีดดาบ คู่ต่อสู้ที่โดนกระบี่เนี่ยก็จะมึนนิดนึงชั่วขณะ เนี่ย ซึ่งจะมึนมึนแล้วกลับมายืนนะไม่ใช่มึนแล้วล้มลงไปนะ ถ้ามึนแล้วล้มลงไปเนี่ยน่าจะดีนะแต่ว่ามันมึนแล้วกลับมายืนนี่เด็กมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ย skill จะอยู่ตลอดเวลานะไหนคุณทำให้ผมนอน <laughs> แบบหนึ่งแบบหนึ่งเอา skill ไอ้นี่มาก็ได้ โอ้ คุณใช้ skill ครับใช้ skill อ่านอนก็ยังอยู่นะนี่ครับ ไม่หายไปนะ เราดูที่ skill หมวกครับผม skill หมวกจะไม่เป็นการใช้พลังดาบครับฟันคู่ต่อสู้รัวๆนี่ครับ ประมาณหกฮิตนะแล้วคู่ต่อสู้ก็จะนั่งลงไปนะครับ ทรุดตัวลงไป โดนตัวที่นอนอยู่ด้วยนะครับผม เนี่ย ตัวที่นอนอยู่ก็กลับมาชักแล้วก็นั่งลงไปเป็นหมู่ด้วยนะผม skill นี้ เนี่ย สักครู่นะ แต่ skill ช้านิดนึง เนี่ยเป็นหมู่ด้วยนะ เดี๋ยวต่อไปมาดูที่ skill ชุดครับผม skill ชุดจะเป็นการพุ่งไปจับคู่ต่อสู้แล้วก็ฟันรัวๆนะ คล้ายๆกับอาวุธของนายเทลเลยนะพุ่งเข้าไป
ไม่ใช่ไม่ใช่เสื้อเสื้อ
เสื้อเหรอ
เหมือนเสื้อในเทล
เออเสื้อเสื้อ <laughs> เนี่ย เป็นชุดเหมือนกันเลยนะ แต่อันนี้ถ้าแบบว่าหันหลังมาปุ๊บอย่างเงี้ยใช่ไหม เราใช้ skill เนี่ยมันก็จะพุ่งเข้าไปหา
มันจะ random โจมตีตัวที่ใกล้ที่สุด
ใช่ซึ่งมันจะล็อก auto นะ ไม่ว่าจะหันหน้าหันหลังอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคุณมาลองมายืนอยู่ใกล้ๆจานเคกัน เนี่ยสองคนนะ สุ่ม ตัวที่ใกล้ที่สุดนะ แล้วก็ตัวที่นอนอยู่ก็โดนด้วยนะครับ ครับ แล้วก็ตัวที่เข้ามาในรัศมีเนี่ยสมมติว่าใช้ใช้แบบ สุ่มๆนะแล้วเราคุณเข้ามานะ เข้ามาครับ เนี่ยผมก็โดนด้วยนะ เรามาดูที่ skill วุฒเลยครับผม skill วุฒนี่จะเป็นการ ชาร์จเสกดาบมาจากฟ้าครับ เนี่ยครับ ดาบมาจากฟ้าแทงลงมาข้างล่างรอบตัว เสกกระบี่สิไม่ใช่ดาบ เนี่ยครับ โดนแทงแบบมาแล้วมันจะเด้งเด้งสักพักหนึ่งก็จะเด้ง ตัวลอยขึ้นมา ซึ่งสามารถยกเลิก skill ได้นะผมโดยการกด skill อีกครั้งหนึ่งนะ มันจะเป็นอมตะอยู่แป๊บหนึ่งนะแล้วก็จะไม่อมตะอะไรเนี่ยคุณลองใช้ skill ใส่ผม ไปไหนแล้วเนี่ย เนี่ย อ่ะแป๊บหนึ่ง สักครู่นะ สักพักหนึ่งก็จะไม่เป็นอมตะ โอเคครับผมก็จบไปสำหรับการ Review ตัวละครกอมเจนะครับผม เป็นคนตัวละครสายกระบี่ <laughs> ที่ถือว่าเท่แล้วก็ใช้งานได้ดีนะ ตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยนะ work เลยครับผมตัวนี้ จุดเด่นก็คือมี passive ที่แบบว่าสามารถเสกกระบี่ออกมาช่วยการโจมตีได้นะ
รับมือยากนะรับมือยากเลย
ซึ่งถ้า มันกระบี่มันไปข้างหลังในประเด็นอะ <laughs> วกวกมาข้างหน้าวกไปข้างหลังอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งถ้ามีกระบี่เนี่ยคล้ายๆกับตัวแบบโจมตีระยะไกลได้เลยนะ เนี่ยครับผม เนี่ย กระบี่มันพุ่งไปไกลมากประมาณนี้นะ นะครับ เพื่อเพื่อนชื่นชอบตัวนี้ผมตัวละครกอบเจก็ลองไปหาเช่ามาลองเล่นดูได้หรือจะซื้อมาเป็นตัวหลักอะไรก็ได้นะครับผมตัวนี้ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมพบการ Review ตัวละครแบบนี้ได้ใหม่นะผมใน episode ต่อๆไปนะสำหรับวันนี้เราเราขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> มาอีกแล้ว คิวมาอีกแล้ว โอ้ยยิงป้อมปืนตักตักตัก